คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับทุกคนเขาได้พูดเกี่ยวกับทหารว้าแดง กับทหารไทย ทุกคนเขาบอกว่าทหารว้าแดงเนี่ยไม่กลัวทหารไทยหรอก ผมบอกเลยว่าผู้ใช้ TikTok รายเนี่ยพูดถูกใจคนไทยมากๆเลยนะครับ โอเคครับเรื่องราวจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับพวกผม Narong Channel นะครับทุกคนครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับเขาได้พูดเกี่ยวกับทหารว้าแดงกับทหารไทยนะครับทุกคนสิ่งที่เขาพูดเนี่ยคือมันถูกใจคนไทยมากๆเลย นะครับ ว่า ทหารว้าแดงเนี่ยเขาไม่กลัวทหารไทยเลยนะครับเขาไม่กลัวทหารไทยเลยเดี๋ยวเราไปฟังผู้ใช้ TikTok รายนี้เลยนะครับว่าเขาพูดยังไงบ้าง ไปฟังกันเลยครับ เป็นยังไงครับทุกคนครับ โอ้โห คือทหาร ว้าแดงทหารพม่าเนี่ย เขาไม่มีอะไรเลยนะครับ เขาไม่มีอะไรเลยเขาแค่ขู่เราเฉยๆนะครับเขาแค่ขู่เราเฉยๆนะครับ เขาไม่มีอะไรเลยนะครับ เห็นไหมแต่เขาภาคภูมิใจมากๆที่เขายึดดินแดนไทยเราได้ถึงจะไม่มากแต่เขาก็มีความภาคภูมิใจเดี๋ยวเรามาฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับทุกคน
สวัสดีครับ FC ทุกคนนะวันนี้ผมจะพูดถึงนายพล
คนเดิมครับคนเดิม
ทหารกัมพูเชียหรือกัมพูชานะครับ วันก่อนนี่ทำท่าจะยิงทหารไทยบอกจะยิงก็ยิงครับเมื่อวานนี้ผมดูข่าวโอ้โห มาขอขึ้นดีครับ มาขอโทษนะครับยกมือไหว้โดยเอาผู้ว่าการจังหวัด ข้างๆแถวกัมพูเชียมานะครับโอ้โหดูหน้าตาเหมือนแมวตกน้ำครับ ตอนพูดนี่ทำเป็นเก่งครับสุดท้ายก็มาขอโทษทหารไทยบอกว่าเรารักกันเราเป็นมิตรกันที่ดีดูมันตอแหลครับ ประเทศกัมพูเชียกัมพูชาเนี่ยมันตอแหลระวังให้ดีครับไอ้พวกนี้แหละครับหนามหยอกอกของคนไทยมาหลายศตวรรษหลายพันปีเลยนะครับผมนะครับ มันจะเอาให้ได้แล้วครับปราสาทตาเมืองถมนี่มันจ้องจะเอาอยู่ครับ ปราสาทเขาพระวิหารนี่มันก็เอาไปแล้วนะอันนี้มันจ้องอยู่มันเล่นอยู่มันสร้างสถานการณ์ถ่ายรูปร้องเพลงและเอาไปให้ศาลโลกดูนะครับว่านี่เป็นพื้นที่ของมันเห็นไหมครับเหลี่ยมมันเยอะนะครับ แต่ยิงก็ยิงเลยครับทหารไทยนะเนาะไม่ต้องไว้นะครับสู้ตายครับเราคนไทย ปล่อยให้คิดครับหัวจะปวด
เป็นไงทุกคนฮะ นี่แหละฟังไว้นะครับฟังไว้ ทุกคน เหลี่ยมมันเยอะเขาบอกว่าเหลี่ยม มันเยอะเหลี่ยมมันเยอะว่างั้น <laughs> เขาท่าว่ะ แต่มีเห็นข่าวออกมาแล้วว่า ไอ้ทางเขมรไม่ได้ขอโทษ นะครับไม่ได้ขอโทษคนมาเป็นยังไงบ้างทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวโซเชียลคนไทยกันบ้างนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไง กับเรื่องนี้นะครับทุกคนเรามาฟังกันดีกว่า ความคิดแรกนะคนนี้นะครับเขาบอกว่าจริงๆมันน่ายึดประเทศแล้วเอาประเทศมันมาทำเป็นคุกขังเขมรอีกที ความคิดต่อมานะครับ คนนี้นะครับเขาบอกว่า ต้องให้ขอโทษอย่างเป็นทางการ คุณพูดได้ดีนะและ รู้อย่างละเอียดดีนี่เป็นไงบ้างครับทุกคนความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าใช่ค่ะไม่ต้องสู้ตายค่ะเราต้องสู้เพื่อแผ่นดินของเรา ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะครับเขาบอกว่า พูดได้ดีมากถูกต้อง มันไว้ใจไม่ได้จริงๆความคิดต่อมานะครับ ถูกใจสุดๆพูดได้ถูกใจผมจริงๆเลยเป็นไงล่ะ ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่าใช่ค่ะ พูดได้ใจมาก ถูกเลยครับถูกจริงๆความคิดต่อมานะครับทุกคนมีคนเขมรเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับ คนเขมรคนนี้เนี่ยแบบเข้ามาคอมเมนต์เขาบอกว่าใครขอโทษถ้าฝั่งคนเขมรพูดไม่ได้พยายามทำตามข้อมูลนิยายของไทยเขมรไม่ได้ขอโทษจำไว้ว่าเขมรไม่มีสิทธิ์ขอโทษใครบนแผ่นดินไทย ว้าเดือด เขมรไม่มีสิทธิ์ขอโทษใครในแผ่นดิน เขมร เมื่อกี้ผมอ่านผิดในแผ่นดินไทย คนเขมรคนนี้นะครับเขาก็มาคอมเมนต์นี่นะครับเขาว่า เขมร ไม่เคยต่อสู้ เพื่อแข่งแย่งดินแดนของตัวเอง และก็ไม่เคยขอโทษบนแผ่นดินของตัวเอง นี่ยังคิดว่าเป็นดินแดนของตัวเองหรือเนี่ยฮะ สุดจริงๆนะครับ โอเคครับความคิดต่อมานะครับคนนี้นะครับเขาบอกว่า รอบก่อนโดนทหารไทย600ศพร้องให้ออกทีวี ร้องไห้ออกทีวี ความคิดต่อมานะคนนี้นะเขาบอกว่าเหมือนเขาพระวิหาร นะครับเหมือนเขาวิหารก็แบบนี้เลยครับ แล้วมันก็ลำเลียงรถถังมายิงค่ายเราไว้ใจไม่ได้เลย ความคิดต่อมานะครับ เขาบอกว่า คบได้ครึ่งวันประเทศเขมร ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะครับเขาบอกว่าไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้ หน้าไหว้หลังหลอก ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะครับเขาบอกว่า พวกมึงอยากลองไหมมึงอย่าคิดว่าคนไทยอย่างมึงเก่งที่สุดในโลก ความคิดต่อมานะครับบอกว่าไทยออกจากศาลโลกแล้วไม่ใช่หรอครับ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่านายพลเหรอ ของเรานี่แค่นายสิบฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่า รบเต็มรูปแบบเลยทหารไทยอยากจะรบร้อนวิชาสุดๆ ความเห็นต่อมานะครับเขาบอกว่าเขมรคบได้แค่ตอนเช้าถึงเที่ยงเท่านั้น เวลาอื่นคบไม่ได้ ความคิดต่อมานะครับ เขาบอกว่า คนนี้เป็นคนกัมพูชานะเขาบอกว่า ไม่รู้เรื่องชัดเจนออกมาพูดได้ยังไงวะ ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่า อย่าไปเชื่อมันไอ้พวกนี้ดราม่าเชื่อถือไม่ค่อยได้หรอกหันหลังให้มันก็ยิงแล้ว เด็ด ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่า มันตบหัวแล้วลูบหลังมันคิดว่าเล่นขายของ ผืนแผ่นดิน ของไทยยังจะกล้ามาเอาของไทยไปเป็นของตัวเองอีก เคยมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างไหมประเทศกัมพูชา ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะครับเขาบอกว่า เขาขู่แต่รัฐบาลเรามันอ่อนแอ ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะครับเพราะว่าพม่าจะยึดไทยเมื่อไหร่ก็ได้เพราะตอนนี้เต็มประเทศไทยไปหมดแล้ว ความคิดต่อมาคนนี้เขาบอกว่า ทหารไทยสุดยอดอยู่แล้วอย่ายอมครับ สงสัยว่าเขามาในเมืองเชียงใหม่ ยังต้องรอเจรจาหรือเปล่า ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่าไทยนี่รักสงบ ผลประโยชน์ครับเชื่อดิ ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะครับเขาบอกว่าว้าแดงไม่เท่าไหร่ มีแต่หนอนบ่อนไส้ในบ้านเรามากกว่านะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าไม่อยากจะพูดเลย ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วประเทศไทยถึงจุด ต่ำสุด ความคิดต่อมาคนนี้นะครับเขาบอกว่า ทหารนักรบเราหมดแล้วครับเหลือแต่ทหารการเมือง เหลือแต่ทหารการเมืองความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่า ถอนถอนถอนก็นอนไป รบจริงๆกล้าไปรบกับทหารไทยไหมกลับไปคิดใหม่นะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า นักเล่นการเมืองบางคนไม่อยากให้ไปรบว้าแดง กลัวของขาดของแพงเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ดีกำลังซื้อไม่มาก ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาว่า หัวหน้ารัฐบาลกลัวเสียผลประโยชน์ครับ ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่า1กองร้อยของว้าแดงสามารถชนะไทยได้เชื่อไหม ตอนนี้ว้าแดงเนี่ยก็สร้างกำลังสร้างพื้นที่ อยู่เรื่อยๆนะครับหลังจากที่ไทยเนี่ยร่วมเจรจามาตลอดแต่ฝั่งว้าแดงนี่ ก็ เริ่มขยายเริ่ม คุมกำลังเริ่มเพิ่มกำลังอยู่เรื่อยๆเลย ความคิดต่อมานะครับ คนนี้นะครับเขาบอกว่า อ้าวสรุป เงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะ ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่า ทหารพร้อมรบแต่ผู้นำเราไม่พร้อมรบ ตอนนี้รัฐบาลและทหารอยู่ในช่วงอ่อนแอมากๆครับ รัฐบาลทำอะไรอยู่ ต้องให้ประชาชนบอกตลอด เราไม่กล้าหรอกกลัวโรงงานพังเดี๋ยวส่งของไม่ทัน ความคิดต่อมาเขาบอกว่า คุณพูดถูก คุณพูดถูกเลยเอาใจไปเลยครับ ความคิดต่อมานะครับบอกว่ามันไม่กลัวทหารไทยเพราะนักการเมืองไทย ให้ท่ามัน ความคิดต่อมานะครับบอกว่าไม่ต้องรอแล้วคำสั่งท่านแม่ทัพ สั่งเองเลยประชาชนอยู่ข้างท่าน ความคิดต่อมานะครับบอกว่าไม่เห็นมีประเทศไหนกลัวทหารไทยเลยหรือไม่จริง ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่า เขามีผลประโยชน์ร่วมกันยากที่จะลบ ความคิดต่อมานะครับเขาว่าทหารมีไว้ทำไม พี่คนนี้ตอบแล้ว เพื่อวันเด็ก ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะครับเขาบอกว่า ว้าแดงเอาไฟฟ้าจาก ไทยไปผลิตยาเสพติดเพื่อผลประโยชน์ของไทย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าทหาร กลัวว้าแดงนะครับแต่ชาวบ้านของเราอยู่ติดชายแดนเยอะมากผลกระทบมันก็เยอะลำพังแค่ว้าแดงบึ้มเดียว หมดเผ่าพันธุ์ครับถ้าต้องรักษาประชาชนของชาติ ถูกต้องครับเพราะแถวนั้นน่ะ ประชาชนคนไทยเนี่ยชาวบ้าน คือของเรามันเยอะมากๆนะครับที่จริงอ่ะเราบึ้มเลยก็ได้นะเพราะว่าทหารว้าแดงเห็นไหมมันเป็นจุ่มเป็นจุ่ม ระเบิดลูกเดียวเนี่ยใส่บึ้มใส่บึ้มจบแค่นี้ก็จบเฮแล้วไม่ต้องอะไรมากมาย นะครับ ความเขียนต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า แต่กองทัพไทยกล้าเปล่ากองทัพพม่าว้าแดงเขาพร้อมเสมอถ้าทหารไทยพร้อมนี่ ความเขียนต่อมานะครับว่ายกประเทศไทยให้มันเลยครับทหารไทยรอคำสั่งไม่สามารถทำอะไรได้ครับว้าแดง เข้ามายึดเลย ความเขียนต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าว้าแดงมันคิดถูกแล้วยึดเข้ามาอีกไหมไม่กล้าสู้หรอก นายไม่กล้าสั่ง ข้างนอกว้าแดงยึดได้แต่ ในใจกลางกรุงเทพ พม่าก็ยึดหมดแล้ว รัฐบาลรีบให้สัญชาติไทยเลย ไทยกลัวแม้กระทั่งว้าแดงความคิดต่อมานะเขาบอกว่า ขนาด3จังหวัดชายแดนใต้ยังเอาไม่อยู่ว้าแดงคงไม่หมูหรอกทหารถึงไม่กล้าเปิดศึก นี่ ความคิดต่อมานะครับ เขาบอกว่าว้าแดง ผลิตยาเสพติด ไทยกลัวเสียผลประโยชน์ ไทยเลยให้พื้นที่ผลิตยาเสพติดในไทย ใช่หรือไม่ไม่รู้ ความคิดต่อมานะเขาบอกว่าว้าแดงขอ3 เดือน หรือถอนออกจากชายแดนไทย ความคิดต่อมานะครับเขาว่ารัฐบาลไทยกับว้าแดงร่วมกันหรือเปล่า ถ้าทหารถึงไม่กล้าลงมือรบ ความคิดต่อมานะเขาบอกว่า ครับผมชื่นชมทหารว้าแดงมากๆครับที่เขาเก่งกว่าทหารไทย เราตั้งเยอะ ชื่นชมทหารว้าแดงมากๆความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่าอย่าไปว่าพวกท่านทั้งหลายเลยครับ ว้าแดงเขาทำการค้ากับคนไทยบางกลุ่มอยู่ระดับหนึ่ง ระดับเงินหมุนเวียนหลายหมื่นหลายแสนล้านจะทุบหม้อข้าวตัวเองทำไมแล้วจะ เอาเงินที่ไหนมาใช้มาหาเสียงล่ะครับ อันนี้ มีแนวโน้มความคิดต่อมานะครับบอกว่าคิดแบบนี้ภูมิใจหรือเปล่าครับเป็นทหารไทยและผู้นำประเทศไทยเป็นแบบนี้ชีวิตเมืองไทยจะรอดไหมเนี่ย อนาคต ความคิดต่อมานะครับบอกว่าใครอยู่เบื้องหลังว้าแดงทำไมไม่พูดให้หมดครับ ใครสนับสนุนอาวุธใครสนับสนุนทหารชนกลุ่มน้อยแต่อยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ เนี่ย ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่าทหารไทยมีไว้ยึดประเทศไทยอย่างเดียว นี่ครับเป็นไงทุกคน นะ ได้ฟังความคิดเห็นแล้วทุกคน รู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ นะ เหมือนที่เขาพูดนั่นแหละครับ คือ ทหารว้าแดงอ่ะเขาไม่กลัว ทหารไทยนะครับเขาไม่กลัวทหารไทยหรอก เพราะทุกวันนี้ เขาเนี่ยเริ่มแบบขยายอาณาเขตของเขาแล้ว เพราะกับการเจรจานี่แหละเจรจามาหลายรอบ เจรจาเยอะเกินนานเกินเนี่ย จนข้ามปีนะครับทุกคน นะโอเคครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปฟังกันอีกรอบ
นะคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องทหารว้าแดงนะครับผมนะครับ ตอนนี้ว้าแดงนะครับมันภาคภูมิใจเป็นอย่างมากครับที่มันยึดดินแดนไทยเราได้นะครับถึงมันจะยึดดินแดนของเราได้ไม่เยอะครับแต่มันภาคภูมิใจนะครับที่มันสามารถยึดดินแดนไทยได้นะครับอันดับทหารของโลกคือ25ของโลกนะครับ มันภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ ดูไว้นะครับผู้นำของไทยเราดูไว้นะครับ แม่ทัพภาคที่3ดูไว้นะครับ ผู้บัญชาการทหารบกของไทยท่านดูไว้นะครับ เขายึดของเราได้ไม่เยอะนะครับแต่เขาภาคภูมิใจนะครับ ว่าเขานี่สามารถยึด ดินแดนไทยได้นะครับไทยนี่ไม่ใช่ขี้ๆไม่ใช่เล่นๆนะครับอันดับ25ของโลกนะครับอันดับทางการทหารนะครับ นะครับ ส่วนพม่าที่ว่าจะสู้รบกับไทยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ขนาดชาติพันธุ์ตัวเองกะเหรี่ยงนะครับ ยังสู้ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงยังไม่ได้เลยครับทหารพม่าครับ ถ้าขืนจะสู้รบกับไทยนี่คือประเทศพม่านี่คือล่มสลายเลยนะครับ เขาแค่ขู่เราเฉยๆนะครับ พม่าครับเขาไม่มีอะไรนะครับ แต่กองทัพไทยมีดีหมดทุกอย่างครับ แต่ไม่กล้าครับ ไม่กล้านะครับ กล้าอย่างเดียวพี่น้อง โชว์งานมันเด็กครับผม หัวจะปวด